สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ ปี สองพันสี่ ครับ คันนี้คือตัว S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นภายในสีดำนะครับ เครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี ครับ คันนี้ใช้งาน สอง ระบบนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ และติดตั้งแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อความประหยัดในการเดินทางและก็ใช้งานนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบแก๊สและน้ำมันสมบูรณ์มากๆนะครับ ใช้งานนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดใดๆนะครับ มีระบบเครื่องเสียงจอสองดินให้ด้วยนะครับ เบาะที่นั่งนะครับ หุ้มหนังอย่างสวยงามเลยนะครับ คันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบาใดๆเช่นเคยครับ สีสันรอบคันสวยงามมากนะครับ มีริ้วรอยตั้งบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับ นะครับ เราเน้นกันที่โครงสร้างนะครับ เรื่องการเกิดอุบัติเหตุเป็นหลักนะครับ นะฮะ เรื่องริ้วรอยนี่เราทำกันได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ขับขี่ดี ตกหลุมไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างเงียบดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไฟส่องสว่างภายนอกติดครบหมดทุกจุดนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์ครบครันเลยนะครับ คันนี้ภาษีพรบปีหกหกปลายปีนะครับ ไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนหมดทุกอย่างเลยนะครับ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันนี้ถ้าขายได้ไปนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ และเราทำการลดราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้คุ้มๆเลยนะครับ ราคายังต่อรองที่หน้ารถได้อีกนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนในรูปเลยนะครับ นำไปใช้งานนะครับ ท่านใดใช้งานหนักๆนะครับ หรือใช้รถเยอะต่อวันนะครับ เน้นนะครับ ใช้แก๊สนะครับ ประหยัดนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถที่ติดแก๊สและเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ มาลองด้วยตัวเองนะครับ หรือพาช่างมาลองได้นะครับ เรากล้าการันตีนะครับ ว่าของเราสมบูรณ์จริงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่จกตา ไม่โกหกใครนะครับ รายงานตรงไปตรงมานะครับ ราคาขายนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ไว้ทางด้านบนนี้นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม